ประตูรั้วบ้านฝืด ให้ทำการเลื่อนประตูรั้วบ้านไปให้อยู่กึ่งกลางของล้อประคอง จากนั้นยกประตูรั้วบ้านขึ้น โดยยกให้ล้อลอยขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อย จากนั้นใช้ไม้วางรองประตูรั้วบ้านไว้ แล้วใช้ประแจเบอร์ 17 ขันน็อตยึดเพลาล้อออก เอาน็อตออก เอาเพลาล้อออก เอาล้อเก่าที่เสียออก แล้วใส่ล้อใหม่ ใส่เพลาล้อหรือน็อตตัวผู้เข้ากับขาล้อ แล้วใช้ประแจเบอร์ 17 ขันน็อตตัวเมีย หรือน็อตยึดเพลาล้อเข้าให้พอตึงมือ เมื่อตึงมือแล้วเลื่อนเปิดประตูรั้วบ้านไปให้สุด เมื่อสุดแล้วทำความสะอาดรอบๆรางประตูให้สะอาด โดยกวาดหรือเป่าเอาดิน โคลน ก้อนหิน หรือสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อยู่บริเวณรางประตูรั้วบ้านออกให้หมด เมื่อหมดหรือสะอาดแล้ว ก็สามารถเปิดปิด หรือใช้งานประตูรั้วบ้านได้เลย และสำหรับล้อประคองที่ด้านบนทั้งสองล้อ สามารถใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ น้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ หรือน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ทำการฉีดหรือหยอด ฉีดหรือหยอดเพื่อหล่อลื่นได้เลยทั้งสองล้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ